มาฟอนพร้อมกันแฮะมาเป็นฟอนบุญบังไฟ เฮิบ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 เชิบเชิบ วู้ฮู้ น้ำหนาโมนไหวสิริชัยพุ่น จากพี่จากน้องลาพี่ลาน้องไปละเด้อ
พี่น้องอย่าลืมไปปิดฤดูกาลกันในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน อยู่จังหวัดมหาสารคาม แล้วก็เปิดวงใหม่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปีหกเจ็ดครับปีที่เก้า
เอาว่าท่านปิดวงอยู่มีมือเปิดละติ
นะ
ว่าท่านมีปีปิดมีมือเปิดละติ
ใจเกินร้อยเด้นี่ วางแผนกันเป็นสองสามปีล่วงหน้าบ่แม่น
เออ เออ
คิดสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้
เอ้ย
คิดสิเปิดมื้ออื่นก็เปิดคิดสิปิดมื้ออื่นก็ปิด
เปิดวงแล้วนะพี่น้องยี่สิบแปดจองโรงแรมเด้อ
หรือบอสจีนนั่นจอง
ยี่ ยี่สิบแปดกันยา ปิดยี่สิบหก มิถุนาเปิดยี่สิบแปดกันยาเด้อพี่น้องเด้อ
งานตายตัวอยู่แล้ว
ใจเกินร้อยได้นี่
ใจเกินร้อยเด้
<laughs> คนหลายหายอดซ่อนคน หน้าฝนจะทื่นลงมาอีกว่าเตยล่ามันจังสมวน
ตรงซ้ำนี่พอดีอยู่เลยไอ้วะ
อืม พอดีมวน พอดีมันเย็น
ถามในการฉันถามเลยว่า
เอาไป นำมาสื่อแชมพูหักตาราง
อยู่กับไผอะแต่